วัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิว deck Go-Shintai of Life's Origin นะครับผมซึ่งเป็น deck ที่เตรียมตัวเอาไว้ เพราะว่าจะมีของเสริมจากชุด ที่จะเข้ามาถึงในเร็วๆนี้นะครับ ก็คือชุดAvatar Air Bender นะครับผมดังนี้ก็จะใช้หลักๆ mechanic ของ Shrine นะครับ หรือว่าศาลเจ้านะฮะซึ่งก็ปัจจุบัน Magic ก็ได้ปริ้นชุดของที่เป็นเสริมจากชุด Shrine เนี่ยประมาณ 3 หรือ 4 ชุดผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็จะมีของเสริมอีกในอนาคต ซึ่งเราก็ยังไม่ได้เห็นกันนะฮะแต่ว่าเบื้องต้นของเท่านี้ก็จะพอเล่นได้ไหมก็น่าจะพอเล่นได้นะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ deck ที่ competitive อะไร แต่ว่าเป็น deck ที่มีแนวทาง alternative win ที่ชัดเจน แล้วก็เรียกได้ว่า นอนเกาสะดือแล้วก็ยิงหรือทำ damage คู่ต่อสู้เป็นแบบว่าเราแทบไม่จะไม่ต้องรับผิดรับชอบอะไรบนสนามเลยนะฮะขอแค่เราตั้งศาลเจ้าให้ได้มากที่สุดนะฮะฟังๆไปก็ฮาดีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากลูกค้าท่านนี้นะฮะมีงบค่อนข้างที่จะสูงก็เลยเลือกการ์ดที่ art ค่อนข้างที่จะพรีเมียมประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ จะมีอะไรบ้างนั้นเรามาดูก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นจาก หัว Commander นะครับ Go-Shintai The Life's Origin นะครับ ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าจ่าย 5 สีนะฮะสามารถที่จะหยิบ Enchantment จาก Graveyard กระโดดขึ้นมาบนสนามได้ทันทีนะฮะ แล้วก็เมื่อShrine come into place นะครับผม เราจะสามารถสร้างโทเค็นที่เป็นสภาพ Shrine แบบว่าเป็น Creature นะครับ 1-1 นะครับ การที่มี Shrine เยอะๆดียังไงฮะ จะมีการ์ดที่ ในช่วง upkeep step upkeep นะครับ ก็คือเมื่อเข้า turn จะเป็น untap upkeep ใช่ไหมครับ จังหวะ upkeep นี่แหละ เราจะนับจำนวน Shrine ของเราทั้งหมด นะฮะ แล้วการ์ดที่เป็น Shrine ที่สามารถส่งผล trigger ต่างๆ เนี่ย ก็จะทำงานของมัน เช่นสีฟ้าก็จะจั่วการ์ดตามจำนวน Shrine ที่เรามี สีแดงจะยิง damage เท่าจำนวน Shrine ที่เรามี สีดำก็จะสั่งคู่ต่อสู้ discard เป็นต้นนะครับประมาณนี้นะฮะคราวนี้มาดูฝั่ง creature นะฮะ เนื่องจาก deck นี้เนี่ยจะเน้น enchantment นะครับ จะสังเกตว่า creature กับ enchantment เนี่ยจะความหนาพอๆกันเลยนะครับผม creature ก็จะเป็น creature ที่สนับสนุน enchantment นะครับ หรือว่าการเลือก enchantment ให้มีผลต่างๆนะครับ หรือว่าเป็น enchantment ด้วย เป็น creature ด้วยที่สามารถแปลงร่างกันไปกันมาได้ หรือว่าการ์ด buff enchantment นะฮะ หรือว่าการ์ดที่สามารถจั่วได้เมื่อลง enchantment แล้วก็การ์ดที่สามารถ search อะไรอะไรได้ตลอด แล้วก็มันสามารถ untap permanent ได้ตลอดเลยนะครับ ลง enchantment ได้จั่วลดค่าร่าย enchantment นะครับ แล้วก็เหล่า ตัวเอกของ deck ของเราก็คือเหล่า Shrine นั่นเองนะฮะ ตอนนี้เขาเจ้าของ deck เนี่ยกำลังที่จะตามหา Shrine ที่เป็นฟอยล์อยู่นะฮะอันนี้ก็ผมก็เท่าที่มีในร้านก็มีประมาณนี้แหละ ก็เอาไปก่อนนะฮะ แล้วค่อยๆไปอัปเกรดในภายหลังนะครับผม อันนี้ก็สามารถ sac enchantment return enchantment เก่าขึ้นมาได้ ซึ่งก็จะมี enchantment อีกประเภทหนึ่งก็คือ enchantment saga นะฮะ ก็คือการที่มันจะ trigger 1 2 3 4 ตามทีละ step แล้วก็ส่งผล ulti แล้วก็ระเบิดบึ้มตัวเองไป จะมีการ์ดหลากหลายเลยทั้ง creature ทั้ง artifact อะไรของเราเนี่ยสามารถเอาของเรานั้นวนขึ้นมาใหม่นะครับ ดังนั้นการ์ดที่อยู่ใน graveyard ก็เสมือนการ์ดบนมือ การ์ดบนมือทำให้เรามีทรัพยากร หรือว่ามี selection ที่เยอะกว่าคู่ต่อสู้นะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของ deck นี้นี่เอง ฝ่าย Artifact นะฮะเนื่องจาก deck นี้จะมีข้อยากข้อกังวลอยู่นิดนึงก็คือ เนื่องจากเป็น deck 5 สีนะฮะดังนั้นเราจึงต้องลงทุนเรื่อง land ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ Artifact ก็จะเป็น Artifact ที่เสริมนะฮะ tap 5 tap ใบนี้นะฮะลงทุนไป1ครั้งแล้วก็ทุกๆ ครั้ง tap ปุ๊บจะได้ 5 สีเลยนะฮะจะตัดปัญหาอะไรไปตลอดอีกระยะไกลๆเลยนะครับผมแล้วก็นี่ก็แป้ง นี่ก็คือChromatic Lantern นะครับทำให้ land ของเรา tap ได้ทุกสีฮะทุก land tap ได้ทุกสีนะครับตัวมันเองก็ tap ได้สีอะไรก็ได้ด้วยนะครับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสุดๆนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ land artifact ไม่ค่อยมีอะไร มาที่ฝั่งของ Enchantment ก่อนเลยดีกว่า เพราะว่า deck เราตัวไฮไลท์คือ Enchantment นะฮะ ตัวนี้คือเป็น Shrine ที่ทำให้ Trigger เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ เป็นตัว Shrine ที่ beginning of upkeep คุณสามารถ search นะครับ library for หรือว่า graveyard นะฮะ ที่จะเอา Shrine ขึ้นมาบนสนามทันที ดูด Shrine จาก library ไว้บนสนาม ดูด Shrine จาก graveyard ตั้งศาลใหม่ เป็นเจ้าแห่งศาลเจ้านะฮะ <laughs> ฟังก็ฮาดีนะฮะ If an ability of another shrine you control trigger to while you have six or more shrines ถ้าเกิดว่าเรามีศาลตั้งอยู่แล้ว 6 อันฮะศาลทั้งหมดเนี่ยจะ trigger อันละ 2 ครั้งนะครับผม เรียกได้ว่าโหดเลยทีเดียว แล้วนอกจากนี้ก็จะมี enchantment ป่วนๆ กวนๆ ที่ทำให้เราเนี่ยตัวเนี้ยถ้าจะเป็นอมตะเลยนะฮะ แต่ว่าเราจะต้อง skip draw step นะฮะ เราจะใช้การจั่วจาก shrine ของเราแทนนะฮะ แล้วเราก็จะเรียกได้ว่า you have shroud ก็คือเราไม่สามารถที่จะโดนเล็งเป้าจากคู่ต่อสู้ได้นะครับผม แต่ว่าต้องพยายามที่จะเลี้ยงใบนี้ด้วยโดยการ discard การ์ดดังนั้นเราต้องมีการ์ดจั่วแบบเยอะๆ นั่นเองนะครับผม แล้วก็นี่ก็เป็น shrine ของสีดำ สีเขียวนะฮะ add mana สีฟ้าได้จั่วนะฮะ Rhystic Study แน่นอนตัวเทพอยู่แล้วนะครับผมจากใบละ 5 บาทนะครับ Propaganda ทำให้คู่ต่อสู้ที่จะจ่ายเราต้องมาจ่ายก่อนนะครับ ต้องมาจ่ายค่า mana ก่อนที่จะเป็นเหมือนกับภาษีที่จะมาตีเรา Paradox Haze นะครับทำให้แปะไว้ที่ Enchant Player 1 คนนะฮะทำให้ get additional upkeep นะฮะทำให้ upkeep 2 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี Shrine เทพด้วยนะครับ อยู่ไหนเนาะ Shrine เทพด้วย แล้วก็มีใบนี้ด้วยเท่ากับว่า trigger 4 ครั้งเลยทีเดียวนะฮะจะเป็น The Dream เลยนะ อาจจะเป็นไปได้ยากนะ ไม่รู้ว่าวงที่เล่นอยู่เนี่ยจะปล่อยให้เราทำอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ว่าด้วยคอนเซปต์ของตัวมันเนี่ยก็จะมี เรียกได้ว่าอนาคตจะมี Shrine อะไรออกมาก็แล้วแต่นะฮะ เราก็สามารถที่จะเอาการ์ดเหล่านั้นนะมาเสริมได้ทุกสีเลยทุกแบบเลยทีเดียว เพราะว่ามันมีอยู่ 5 สีอยู่แล้วนะครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจจะอ่านรายละเอียดของ detail แต่ละอย่างนะถือว่าเป็นเท็กซ์ที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เฉพาะทางพอสมควรนะฮะสามารถเข้ามาอ่านใน deck list ที่ผมจะแนบเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็ Instant ก็จะเป็น Instant ประเภท Counter บ้างนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็เป็น Spot Removal นะครับผม แล้วก็นี่ Counter นะครับ อันนี้ก็ที่ทำให้ permanent ของเราปกป้อง indestructible 1 turn นะครับ มี counter spell หลายหลากหลายรูปแบบ แล้วก็การที่จะ search แบบ ramp land ในการสับเปลี่ยนหมุนเวียน land ขึ้นมาได้นะครับผม แล้วก็ใบที่เอาไว้ป้องกันตัวที่ทำให้เราตายยากที่สุด ลง permanent ให้ได้เยอะที่สุดยิ่งเกมยาวเรายิ่งเก่งนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้นะครับ Sorcery ก็เช่นเดียวกันจะมีการ์ดล้างสนาม การ์ด ramp นะครับ แล้วก็การ์ดที่สนับสนุนการเล่น Shrine ครับผม แล้วก็สุดท้ายก็คือ land ทั้งหลายนั่นเอง นี่ก็คือเลือกที่ art ค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่ Command Tower จากชุดอะไรน่าสด เอ๊ะผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเป็น Secret Lair นะครับผม แล้วก็อันนี้จากชุด The Lords of the Ring นะครับผม นี่ แล้วก็ชุดที่เป็นผีเสื้อนะฮะใช้เยอะเลยทีเดียวนะครับผม land ที่ยังสามารถที่จะไปเติม Fetch Land นะครับ หรือว่า Shock Land ได้อีกนะฮะ อันนี้เจ้าตัวบอกว่ามีแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้จัดอะไรเยอะแยะ แต่ว่า City of Brass ก็เลือกลายพิเศษลายสวยไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วที่เหลือก็จะเป็น Basic Land ที่ลูกค้า Specific ระบุมาเลยว่าต้องการชุดนี้นะฮะกับชุดนี้นะครับผมเป็นแผนที่ของ The Lord of the Ring แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดNeo คามิงาวะนั่นเองนะครับ deck นี้งบประมาณ 19,000นะครับผม ก็ยังจะมีการ์ดเสริมอีกด้วย ซึ่งลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะขอเอาไปจัดเองเพิ่มเติมนะฮะ อันนี้โอ้โหนี่ผมขอรีวิวหน่อยเถอะไอ้3ใบนี้เนี่ย เป็น Secret Lair ที่สวยมากๆเลยครับ มองไม่เหมือนการ์ด Magic เลยนะครับ เหมือนกับนามบัตรสปาหรือโรงแรมหรูนะฮะทั้งข้างหน้าข้างหลังนะฮะ ไม่เหมือนการ์ด Magic เลยนะครับ เป็นใบที่มีราคาด้วยนะครับ ถือว่าเป็นใบที่ใช้งานได้จริง แล้วก็สวยมากๆเลย แต่ว่าอาจจะอ่านยากนิดนึงนะฮะ อาจจะต้องคล่องในการที่จะจำ text ว่ามันคืออะไรนะฮะ ก็ให้ดูว่าไม่ค่อยจะหลงเข้ามาในร้านผมสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ Smothering Tithe แน่นอนว่าเป็นตัวสร้าง Treasure สุดยอดนะฮะ ตัวนี้เสกกบนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจจัด deck อะไรนะครับ ทักมาทางเพจลุงจิได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ มีออเดอร์อยู่ประมาณ 5-6 คิวนะ อาทิตย์หน้าเรียกได้ว่าเต็มแล้วทั้งอาทิตย์นั่นเอง เพื่อนๆคนไหนสนใจจัด deck มีงบเท่าไหร่ อยากได้คอนเซปต์อะไรก็ทักมาได้นะครับ มาคุยปรึกษากันก่อนนะฮะ แล้วก็จัดให้ตามคิวครับ สวัสดีครับ